นะฮะตอนที่เขาแข่งนะครับมีคนมาทักฟุกนะฮะ น้องพี่เชียร์น้องตอนซ้อมนะก็มีมีพี่ที่ ที่เป็นทีมงานด้วยนะครับแล้วก็เป็นเป็นคนที่มาร่วมงานนี้ด้วยตอนมาก่อนนะฮะก็มายืนเชียร์พี่ฟุกฮะ ก็เดินมาเลยฮะอยู่ตรงมุมไหนก็เดินมาเลยครับขอจับมือตอนนี้ sound check อยู่จับมืออย่างนี้ฮะแล้วก็ เขาก็บอกว่าพี่อะเชียร์หนูนะโหวตด้วยโหวตเยอะมากเออแล้ว แล้วสิงโตจะออกเพลงใหม่อีกไหมเนี่ยพูดอย่างเงี้ย นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่จำเป็นสิงโตนะครับก็อยู่ปีเดียวกันนะฮะแต่ได้ที่สามนะฮะชื่อฟลุ๊กนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ อ่ะ อยากจะเต้นกันหรือยังครับผม อะไรนะฮะ ขอบคุณมากครับ อันนี้ฟลุ๊กก็อยากจะเต้นแล้วนะฮะก็ ขอเพลงสากลอีกสักหนึ่งเพลงในการเอาเอาไม่ต้องเต้นแรงมากนะอย่างเราก็ เอ่อเรียกว่าโยกนิดนึงนะฮะให้แบบว่า สมมุติว่าถ้าเป็นสาวๆใช่ไหมก็จะได้เหล่หนุ่มๆเต้นด้วยนี่ นะถ้าเป็นหนุ่มๆก็แบบว่าได้ยืนเก๊กๆนิดนึงนะ แล้วก็ ส่องๆกันไปนะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอให้ได้กันนะไม่ใช่ครับผู้ผิด ก็ขอให้ได้รู้จักกันนะฮะอยู่ ที่เดียวกันอ่ะตัวนี้ เพลงนี้นะครับ This Love ครับผม